สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับในโจทย์ของ Statics นะครับหรือกลศาสตร์ ภาคสถิตยศาสตร์นะกับอาจารย์เจริญชัยนะครับใน Static Coach นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะ ยกตัวอย่างโจทย์ที่อาจารย์เคยนำมาเป็นข้อสอบนะในช่วงกลางภาคนะว่า วิธีการทำมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งโจทย์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Dot product นะครับก็คือ การ dot ระหว่างแรงกับ unit vector นะครับเพื่อที่จะเอาแรงที่กระทำกับวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับถ่ายลงไปตามแนวแกนของ วัตถุวัตถุหนึ่งหรือแกน ใดแกนหนึ่งที่เราสนใจนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ โจทย์ของเรานะครับเขาบอกว่าให้อาจารย์เป็นภาษาแปลเป็นภาษาไทยเลยนะครับเขาบอกว่าให้ ลอง คำนวณให้หน่อยนะครับว่า ไอแรง F เท่ากับ 400 นิวตันเนี่ยมัน ถ่ายลงมานะครับ projection ลงมาในแนวของ AO เนี่ย มันจะมีค่าเท่าไหร่ projection ก็คือ แตกเข้าไปตั้งฉากนะครับ แตกเข้าไปตั้งฉากนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแรงตัวใหม่นะครับ ออกมาเป็นแรงอีกตัวหนึ่งอาจารย์ทำเป็นสีเหลืองนะ projection ลงมานะครับ เป็นแรงตัวใหม่นะ ทำยังไงนะครับ มันทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อาจารย์จะพาทำนะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะทำนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะทำคือเราเขียน ตัว พิกัด นะครับ ของส่วนที่เกี่ยวข้องไว้ก่อน เริ่มต้นเลย มันก็จะมี AB เนาะตัว AB นะครับ ตัว A ไปหา B คือแนวเนี้ย มันเป็นแนวของตัวแรง F เท่ากับ 400 นิวตันนะครับ เป็นแนวนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ AO แนวของ AO ก็คือแนวแกนที่เราอยากจะถ่ายแรงลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรที่จะหาก็คือพิกัดของ A พิกัดของ B ตัว O หรือจุดศูนย์เนี่ยไม่ต้องหาก็ได้เพราะมันเป็นจุด000 อยู่แล้วนะครับอ่ะ มาเขียนใส่ไว้เลยนะครับ ที่จุด A น่ะพิกัดของมันก็คืออะไรครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันกับอาจารย์นะ แกน x เป็นยังไงครับ ตามแกน x ออกมาไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีออกมา มันอยู่ใน แกน y แล้วก็แกน z เพราะฉะนั้นแกน x ไม่มี มันก็จะกลายเป็น 0 นะครับ แกน y ไปเท่าไหร่ แกน y จาก 0 วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้เท่าไหร่ ก็คือ 4 นะครับ y เท่ากับ 4 ต่อไปแกน z ล่ะครับ แกน z ก็ จาก 0 ขึ้นไปนะครับ จาก 0 ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ 6 ตรงนี้นะครับ เขียน 6 สวยๆก่อนจะได้จะดูไม่ออก เท่ากับ 6 จุด B อาจารย์เขียนขยายขึ้นมาจุด B มีพิกัดเท่ากับเท่าไหร่แกน x ออกมามีไหมนี่มาตรงนี้เนี่ยวิ่งตามแกน x จาก 0 ไปหาตัวนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 นะ4 นะครับ ต่อไปแกน y ล่ะจาก 0 วิ่งไปแนวแกน y มีไหมมีเท่ากับ 5 นะครับ ระยะเท่ากับ 5 ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 5 นะครับ แกน z ไม่มีนะครับแกน z ไม่มี ต่อมาเราก็เอาตัว a และตัว b มาเขียนเป็น Cartesian vector นะครับ ตัว a และตัว b เขียนเป็น Cartesian vector เราอยากได้เวกเตอร์ A ไป B นะ step ของมันก็คือเราจะต้องหาเวกเตอร์ AB แล้วหา unit vector AB ให้ได้ก่อนนะครับเราจะต้องเขียน step ของมันเราจะหาเวกเตอร์ AB แล้ว ทำเป็น unit vector AB นะแบบนี้นะครับอาจารย์เขียนตัวย่อนะ unit vector ตัว AB ก็คือ UAB นะครับ แบบนี้ ให้ได้ นะเพื่ออะไรไอ้ unit vector เนี่ยมันเอาไว้บรรจุ ตัว แรง F ตัวนี้ให้มันมีทิศทางนะครับเราจะได้เป็นเวกเตอร์ F ขึ้นมานะ FAB ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ AB นะ เวกเตอร์ AB เวกเตอร์ AB ของเรานะครับ ถ้ากลับไปดูคลิปเก่าๆที่อาจารย์สอนนะครับอาจารย์จะบอกว่าถ้าจากหาจาก A ไป B อยากจะหาเวกเตอร์จาก A ไป B เราจะต้องเอาเวกเตอร์ B ตั้ง นะครับ เอาตำแหน่ง ของเวกเตอร์ B ตั้งลบด้วยเวกเตอร์ A นะครับเพราะเวกเตอร์ AB เนี่ยมันเป็น position vector นะ เพราะว่าตัวนี้เป็น position vector หรือภาษาไทยเรียกว่า เวกเตอร์ ระบุตำแหน่ง ไอเวกเตอร์ระบุตำแหน่งก็คือเวกเตอร์ที่มันไม่ได้ออกมาจากศูนย์แบบนี้นะครับมันออกอยู่ ข้างนอกนะครับเราต้องทำ AB ให้เป็นเวกเตอร์ระบุตำแหน่งก่อนใครไม่ ยังไม่เข้าใจนะครับเวกเตอร์ระบุตำแหน่งกลับไปดูคลิปที่อาจารย์สอนไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ AB ของเรามันจะเท่ากับอะไรครับ เอา b ลบ a b ตัวแรกก็คือ4ตัวนี้4ลบ a ก็คือ0 4ลบ a ก็คือ0ตัวนี้ เท่ากับ4ลบด้วย a นะครับ A ที่จุด x นะครับเป็น 0 แล้วก็ i บวกด้วยอะไรนะครับ บวกด้วยจุด y ก็คือ 5 ลบด้วย 4 นะครับ 5 ลบด้วย 4 j บวกด้วย b ก็คือตำแหน่ง z ก็คือ 0 ลบด้วย 6 นะครับ 0 ลบด้วย 6 k เวกเตอร์ AB ของเราก็จะออกมาเป็น 4i บวก 1j เนาะ 1j จริงๆไม่ต้องใส่ 1 ก็ได้นะครับ ลบด้วย 6k นะครับ แบบนี้นะครับ ได้แล้วเวกเตอร์ AB หลังจากนั้นเราหาขนาดของเวกเตอร์ AB เพื่อที่จะเอาไปหารกับเวกเตอร์ AB นะ มันจะได้เป็น unit vector หมายความว่าเราอยากได้ unit vector AB เนาะ แต่ไอ unit vector AB มันเท่ากับเวกเตอร์ AB หารด้วย unit vector หารด้วยขนาดของ AB เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องไปหาขนาดมันก่อนนะ ขนาดของเวกเตอร์ AB อาจารย์ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือ absolute ขนาดของเวกเตอร์ AB มันจะเท่ากับ square root อะไรครับ ก็เอา 3 ตัวนี้ 4กำลัง2บวก1กำลัง2บวกลบ6กำลัง2นะครับเท่ากับ 4กำลัง2บวก1กำลัง2บวกด้วยลบ6กำลัง2 square root ออกมานะครับ ได้เท่าไหร่นะ ก็กดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ออกมาเท่ากับ square root 53เขียน 53 ใหม่ดีๆกันนะครับ square root 53ซึ่ง square root 53 มันก็จะเท่ากับ 7.28 นะครับ 7.28 อันนี้คือขนาดของมันนะ ใส่หน่วยก็หน่วยเป็นเมตรนะครับตอนนี้เราได้แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ได้ทั้งชุดเลยอ่ะ ได้ตัว AB แล้วนะครับ ได้มาจากตัวนี้นะครับ AB ได้ AB แล้ว ได้ขนาดจากตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ unit vector นะครับ unit vector AB จะเท่ากับ CI ส่วนด้วย 7.28 นะครับ บวกด้วย 1j ส่วนด้วย 7.28 ลบด้วย 6k ส่วนด้วย 7.28 unit vector เราออกมาแล้วนะครับ unit vector ของเรา เราทำให้มันเป็นตัวเลขที่ง่ายขึ้นนะครับ หรือจริงๆอ่ะเราสามารถเอาไอ้ชุดนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ไปใช้ได้เลย เราใช้เลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ step ตัวหนังสือมันจะได้ไม่ยุ่งยากอ่ะ คราวนี้ต่อไป step ต่อไปคือเราอยากได้อะไร เราอยากทำให้ไอ้ตัว F ตัวนี้นะครับ ที่มันมีแต่ขนาดเนี่ยให้มีทิศทาง ให้มันมีทิศทางก็คือการเอาตัวขนาดของมันเนี่ย บรรจุเข้าไปยัดเข้าไป ในนี้นะครับ ยัดเข้าไปในชุดนี้ ยัดเข้าไปในชุดนี้ นี่ที่อาจารย์ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยยัดเข้าไปยังไง ยัดเข้าไปได้ด้วยการบรรจุเข้าไปใน unit vector นะครับ บรรจุเข้าไปใน unit vector ซะ ตัวนี้มันขยับแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยเนี่ย เอาใหม่เลย เขียนใหม่เลยนะครับ มันขยับเขยื้อนซะงั้นนะครับ 1ส่วน 1j ส่วน 7.28 ลบด้วย 6k ส่วน 7.28 อ่ะ หลังจากนั้นเราอยากจะเอา แรงทำแรง F ที่มันมีแค่ เท่ากับ 400 นิวตันเนี่ย ให้เป็นเวกเตอร์ นะครับ ให้เป็นเวกเตอร์ เราก็เขียนสัญลักษณ์ใหม่ F A B มันจะเท่ากับ แรงขนาดของแรง FAB นะครับ ก็คือ 400 นั่นแหละนะครับ คูณกับ unit vector AB นะ คูณนะไม่ใช่ cross นะ คูณนะครับ ก็คูณเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น FAB ของเราก็จะเท่ากับ 400 นะครับ คูณกับ 4i ส่วน 7.28 นะครับ บวกด้วย 1j ส่วน 7.28 ลบด้วย 6k ส่วน 7.28 นะ เราก็คูณกระจายเข้ามา กระจายเข้ามา กระจายเข้ามา พอคูณกระจายเข้ามาแล้วได้อะไร F A B ของเราจะได้เท่ากับ C อาจารย์กดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ 400 คูณ 4 หารด้วย จุด28 เท่ากับ 219.78 I นะครับ บวกด้วย 54.94 J ลบด้วย 329.67 K ตอนนี้เราได้ตัวการสำคัญแล้ว ก็คือได้แรง F นะครับ ในรูปแบบของเวกเตอร์เป็น Cartesian vector จาก F ธรรมดาแบบนี้นะครับ จาก F ธรรมดาแบบนี้ เปลี่ยนนะครับกลายเป็น FAB นะ นี่คือกระบวนการที่เราทำให้มันเปลี่ยนเป็น FAB ได้นะครับ ต่อไปเราจะเอา F เราอยาก projection นะครับ ไอตัว Cartesian vector ของเราเนี่ย คือไอตัวเนี้ย เราอยากจะ projection ตัวนี้นะครับ FAB ของเรานะครับ ลงไปนะครับ ลงไปในแนวแกน AO อยาก projection มันลงไปในแนวแกน AO สิ่งที่จะต้องหาก็คือเราจะต้องดู step ต่อไปนะ อาจารย์เขียนต่อยาวลงไปดีกว่านะครับ อันนี้คือชุดที่ 1 ที่เราจะต้องทำ step 1นะ ต่อไป step ที่ 2 แล้วนะครับ step ที่ 2 ก็คือหา เราอยาก projection ลงไปเราจะต้องใช้ FAB dot กับ unit vector AO นะครับนะมันจะออกมาเป็นขนาดของแรงนะครับที่ projection นะครับที่ถ่ายวงเล็บ projection แล้วกันนะครับ ลงไปบนแกน AO นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้แล้วตัว FAB เรากำลังจะหา unit vector AO มันก็ step เดียวกันกับที่หามาเมื่อกี้นะครับ จากตรงเนี้ยปึ๊บมาหาตรงเลยมาอีกมาหาตรงนี้นะครับ มันก็วิธีทำอันเดียวกันเลยเราก็หาเลยครับ unit vector AO นะจาก A นะไป O หรือไปจุดศูนย์นะครับ ต้องเอาอะไรตั้งนะครับมาดูเขียนไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับ step ต่อมาก็คือ AO เวกเตอร์ AO เท่ากับ 0 ลบด้วย 0 i บวกด้วย 0 ลบด้วย 4 j บวกด้วย 0 ลบด้วย 6 k AO ของเราก็เลยจะเท่ากับ i ตัวนี้ตัดทิ้งไปเลยเพราะมันเป็น0นะครับ ลบด้วย 4j ลบด้วย 6k นะที่สำคัญอ่ะอย่า สลับนะครับ อย่าสลับ AO ก็คือ AO ไม่ใช่ OA นะ ถ้า OA เนี่ยเครื่องหมายจะกลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นหา unit vector ต่อนะครับ เราหา unit vector ของ AO ต่อ AO unit vector AO ได้มาจากอะไร ได้มาจาก เวกเตอร์ AO หารด้วยขนาดของ AO นะ step เดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาขนาด AO ให้ได้ก่อน ขนาด AO ก็เท่ากับ square root ลบ4กำลัง2บวกลบ6กำลัง2ได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขมา ด่วนเลย4กำลัง2บวกด้วย6กำลัง2ออกมาเท่ากับ2 square root 13 มันก็คือ 7.21 เมตรนะครับ นี่คือขนาด เพราะฉะนั้น ได้แล้ว ได้ขนาด ได้ AO ตัวนี้มานะครับ ได้ขนาดตัวนี้มา unit vector นะครับ ไม่หนีไปไหนนะ มันก็จะเท่ากับลบ4ส่วนด้วย 7.21 i I ไม่มีนะครับ j ลบด้วย 6 ส่วนด้วย 7.21 k นะ เขียนให้ตัวเลขมันง่ายขึ้นก็ หารออกมาครับ 4 หาร 7.21 ลบ 0.55 j ลบ 0.83 k ได้มาแล้ว unit vector AO ที่เราต้องการ กับ FAB ที่เราต้องการ FAB เราจะมาใช้ตรงนี้ unit vector เราใช้ตรงนี้ พอได้ 2 ตัวนี้ก็เอามา dot กันนะครับ เอามา dot กัน เอามา dot กันคืออะไรนะครับมาดูนะ การ dot กันนะครับ F A B dot กับ unit vector AO นะครับ มันจะเท่ากับ I คูณกับ I นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คูณกับตัว I ซึ่งตัวนี้ไม่มี I นะครับ มันก็เป็น 0 เพราะฉะนั้น มันจะเท่ากับ 0 คูณด้วย 120 เอ้ย 219.78 นะครับ บวกด้วย มันบวกนะ J คูณกับ J มาดู J คูณกับ J ก็ได้ 54.94 คูณกับลบ 0.55 บวกด้วย K คูณกับ K เห็นนะครับ ลบ 329.67 คูณกับลบ 0.83 ลบ 0.83 ไม่มี IJK เพราะบอกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันคูณออกมาแล้ว มันจะเป็นปริมาณสเกลาร์ซึ่งมีหน่วยนะครับ เป็นหน่วยของแรงนะครับ หน่วยของแรง มันเป็นขนาดของมันนะครับ คูณออกมาก็จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ 54.94 คูณ 0.55 ตัวนี้ได้ลบ 30.217 นะเขียนเข้าไปลบ 30.217 นะ แล้วก็บวกกับ 329.64 คูณ .83 อ่ะ ตัวนี้ได้ 273.63 นะครับ ได้บวก 273.63 นะครับ ซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับลบ 30.27 243.41 นิวตันนั่นเอง นี่คือขนาดนะครับ ขนาดของมันนะ ขนาดของมัน ขนาดของไอ้แรงที่ลงมานี้เท่ากับ 243.41 นิวตัน ที่มันถ่ายมานะครับ จากตัว F 400 เนี่ย F 400 นิวตัน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเนี่ย เราคิดในใจเลยว่า เฮ้ย ถ้ามันมากกว่า 400 เนี่ย มีโอกาสผิดมากๆนะครับ มีโอกาสผิดมากๆ แต่ถ้าเกิดมันต่ำกว่า 400 เนี่ย ให้คิดไว้ว่า มันยังมีโอกาสถูกอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่บอกว่าถูกนะครับ ถ้าต่ำ เราต้องมาลองดูนะครับ นี่คือคำตอบ นี่คือคำตอบ นะครับ เราก็จะเขียนจริงๆตัวนี้ มันก็คือ F A O นะครับ ซึ่งได้จากการ projection มานะครับได้จากการ projection มา โอเคนะครับนี่คือวิธีการหานะครับนี่คือวิธีการหา โอเค คลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ต่อไปคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ